ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Spring Field @ Sea โรงแรมนี้แคนตั้นเป็นคนเลือกเอง เลือกจากบล็อกเกอร์ชื่อดังที่แคนตั้นกำลังติดตามอยู่เข้ามาเที่ยวโรงแรมนี้แคนตั้นก็เลยตามมาบ้างข้างในนี้เป็นอย่างไรติดตามชมกันเลย เข้าไปเลยหู แล้วล็อบบี้มันอยู่ตรงไหน ล็อบบี้อยู่ตรงไหนที่มันรีสอร์ท มันไม่ใช่ล็อบบี้ ล็อบบี้น่าจะอยู่ทางนี้ ไปเข้าไปดูกันสิ สรุปแล้วแคนตั้นได้ห้อง225เนื่องจากห้อง326นั้นไม่ว่างมันเต็มนะครับแต่ว่าแคนตั้นก็ไม่ได้มีอาการเกรี้ยวกราดอะไรเขาก็โอเคดีนะครับ โอเคดีทุกอย่างเลย ถือว่าการที่มาครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของเราก็คือเด็กพอใจผู้ใหญ่พอใจนะครับนะ อุ้ยกระจกเป็นฝ้าแสดงว่าข้างนอกอากาศมันเย็นแน่เลย โอ้นี่อุ้ย
ดูคลื่นลมคลื่นทะเลแรงมากเลย
สวยจังเลยดูสิ
คลื่นในทะเลแรงมาก
อุ้ยคลื่นทะเลก็แรงโอ้โห สระน้ำก็สวยมีคนเล่นเยอะแยะเลย โอ้ตรงนี้วิวดีจังเลยเห็นไหมวิวห้องนี้ดีกว่าห้อง326อีกเห็นไหมล่ะ แล้วหมาม้าอยู่ตรงไหน เอาหมาม้าเข้ามาแล้วเฮ้ยมีชิงช้าจริงด้วยเฮ้ย มีชิงช้าด้วย โอ้ ลิต้าลองไปได้ชิงช้ากับหมาม้าสิ
มีชิงช้าด้วย มีชิงช้า
เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน
โอเค สนุกจังเลย
สาม แล้วก็
ตอนนี้แคนตั้นพร้อมหมาม้าพร้อมลิต้าพร้อม ย่าก็พร้อม ไปเราก็ลุยเลยไปเล่นที่ สระว่ายน้ำกัน ไปกันเลย ทางไปสระว่ายน้ำ โอ้สระว่ายน้ำสวยจังเลยดูสิ โอ้โห ไปตรงนั้นมีสะพานด้วยโอ้โห ตรงนั้นมีสะพานด้วยนั่นไง ยังไม่ทันอนุญาตให้เล่นเลยลงน้ำซะแล้ว
ดูตรงไหนตื้น
ตรงนี้น่าจะเป็นสระตื้นที่สุดสำหรับเด็ก ไปก่อนอื่นเราก็ต้องจองที่นั่งก่อน นี่เอาตรงนี้แล้วกันนี่ตรงนี้เลย แคนต้าเราต้องล้างตัวกันก่อน เราต้องไปล้างตัวอาบน้ำกันก่อนไป ใส่รองเท้าแล้วตามมาเลย นี่ตอนนี้มาม่ากับน้องริต้า มีความพร้อมเต็มที่แล้ว ริต้าลงเล่นน้ำกับมาม่าแล้ว
ฟองน้ำ4 อันไม่พอ
ฟองน้ำ4 อันไม่พอ <laughs> ริต้าก็เลยเกือบจม ริต้าใส่ชุดที่มันมีฟองน้ำ
ถ่ายหน้าถ่ายรูป ไม่พอ4 อันไม่พอ
ป๊าป๊ามาจับแคนตัน
มาป๊าป๊าจะมาจับแคนตั้นนะ
ไปเล่นน้ำ
แคนตัน
ได้เราไปเล่นน้ำพุกัน
หน่อยมาเลย แคนตันลอยแคนตันตัวลอยไม่ต้องกลัว
แคนตันใส่เสื้อชูชีพอยู่มันจะลอยไม่ต้องจับมันก็ลอยเห็นไหม
แคนตันไม่ต้องดิ้นแคนตันไม่ต้อง
ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นยืนเฉยยืนเฉย
อย่าเกาะอย่าหนีบนะปล่อยปล่อย นอนเหมือนปลาดาวไว้
มาเดี๋ยวป๊าป๊า มาเดี๋ยวจับป๊าป๊าจับป๊าป๊า จับป๊าป๊าจับป๊าป๊า มามากับป๊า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 อุ้มจับป๊าป๊าไว้ จับมือป๊าป๊าไว้จับมือป๊าป๊าปล่อยปล่อยปล่อยมาม่า เห็นไหมลองดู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 เดี๋ยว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 
เล่นอันเนี้ยอยากเล่นอันเนี้ย
อ๋อแคนตันอยากจะเล่นตรงนี้มันคืออะไรมันคือน้ำตกหรือน้ำพุเนี่ย
มันนวด
มันเป็นกึ่งน้ำพุอ่ะมันคือนวดเหรอรู้ได้ยังไงอะไปลองเข้าไปดูใกล้ๆไปพื้นยืนถึงแล้วไป เฮ้ยมันคือจากุชิแบบนวดอะดูสิมันเป็นปล่อยฟองออกมา เฮ้ยเฮ้ยมันนวดได้จริงด้วยเฮ้ย เฮ้ย เอาเลยเอาเลย เฮ้ยมันเป็นฟองบุ๋มๆขึ้นมา เฮ้ยใช่ไหมมันคือที่นวดใช่ไหม โอ้โห เป็นไงบ้างสบายไหม แคนตันสบายไหม โอ้โหอันนี้มันเรืองแสงได้นี่มันมีหลอดไฟอยู่ข้างในแน่เลยตั้งเนี้ย เอาแล้วมาม่าไปไหนแล้วล่ะ อ๋อมาม่าไปเอาโฟมมาเพิ่มโอเคหนูลิต้าหนูยังลอยไม่ได้หนูยังต้องใช้โฟมเพิ่มอีก หนูใส่โฟมแค่4 อันมันยังไม่ลอยใช่ไหมเพราะหนูเริ่มหนักขึ้นแล้วอ่ะ แต่แคนตันนี่สิ แม้ว่าจะใส่ ชูชีพอยู่แต่ก็ยังกลัวยังไม่กล้าปล่อย
ไปเล่น ไปเล่นสไลเดอร์
ไปเล่นสไลเดอร์เหรอเดี๋ยวตรงนี้ยังเล่นไม่เก่งเลยยังสไลเดอร์เหรอ <laughs> มา แคนตันบ๊ายบายแล้ว แคนตันกำลังเกาะหญ้าแน่นเลยโอ้โห
มันลึก
ขนาดมีห่วงยางนะเนี่ยยังเกาะหญ้าแน่นเลยแล้วดูลิต้ากับน้อง น้องริต้ากับหมาม้าสิ โอ้โห เล่นน้ำมีความสุขมากเลย โอ้ยน้ำก็อุ่นเพราะว่ากลางวันแดดมันร้อนไง น้ำมันก็เลยอุ่นเวลาได้อาบน้ำอุ่นๆนะรู้สึกสบายมากเลย โอ้ยแล้วก็ที่นี่นะ บรรยากาศดีมากอ่ะ เราก็เลยแบบมีความสุขกันทุกคนเลย เราก็นานๆทีเราก็มาเที่ยวทีเราไม่ได้มากันบ่อย ก็ตั้งใจไว้ว่าจะต้องหยุดงาน เราก็มาเที่ยวทุก2 อาทิตย์2 อาทิตย์ครั้ง
ไม่ได้ไปไหนเป็น
ริต้าไม่เคยเล่นน้ำกับหม่าม้ามาก่อนเลยนะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรก เฮ้ย เคยเปล่า เคยสิใช่ไหม
มันกลัวป่ะตอนนั้นเยี่ยวแมวอ่ะ
ใช่ ตอนนั้นริต้ายังเด็กอยู่แล้วที่เล่นน้ำกับหม่าม้าครั้งล่าสุดอะ ที่เซนทาราแกรนมิราจ มันมีของเล่นเด็ก ตอนนั้นริต้ายังกลัวอยู่ ก็เลยยังไม่รู้สึกสนุกเหมือนตอนนี้
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เอาแล้ว และตอนนี้เราก็มาถึงตรงที่มันเป็นน้ำตกแล้ว ลองดูซิว่าแคนตันจะกล้าสไลด์ลงมากับป๊าป๊าหรือเปล่า ลองไปดูกันเลย
กำลังจะ สไลด์ลงข้างล่าง
ไปทีนี้เราไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่า มาเลยมาเลย ใครจะเล่นสไลเดอร์กับป๊าป๊าบ้าง โอ้ น่าสนุกจังเลย โอ้ย เฮ้ยหมาม่ากำลังเล่นอะไรเนี่ย ฮะ เล่นน้ำตกเห็ดใช่ไหม มันเป็นน้ำตกเห็ด โอ้โห เฮ้ย ข้างในมันจะเปียกไหม ที่แน่ๆข้างนอกเนี่ยมันเปียก เพราะว่าน้ำมันตกใส่ แต่ไม่รู้ว่าข้างในมันจะเปียกไหม <laughs> ดูลิต้าดูลิต้า <laughs> ฉันใต้เข้าไปเลย <laughs> ไหนดูมา น้องลิต้าหน้าตาเป็นยังไง <laughs> จะเล่นสไลเดอร์เหรอ <laughs> มา เดี๋ยวแคปตันเล่นสไลเดอร์กับป๊าป๊านะ มาย่า ลำดับต่อไป เป็นหมาม้า ที่อยากจะเล่นสไลเดอร์ ไหลวิ่งขึ้นตามหมาม้าไปเลย
ไปด้วย
แคนตันก็อยากจะไปด้วย <laughs> เขาเขียนบอกไว้ว่า คนที่มีน้ำหนักเกิน50 กิโลห้ามเล่น ตอนนี้ป๊าป๊าก็เกือบ70แล้ว หมาม้าก็น่าจะเกิน แล้วก็อุปกรณ์นี้ เหมาะสำหรับเด็กอายุ5 ขวบขึ้นไป เดี๋ยวแคปตันเดี๋ยว
ไปกับป้าก่อน
ให้แคปตันกับป๊าป๊าไปก่อนให้หมาม้าลงไปคนเดียวหรือหมาม้าลงไปก่อน
ไม่เอา
มาแคปตันมาเรามานั่งไปด้วยกัน นี่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะนั่งเลยลูก เดี๋ยวนะขอป๊าป๊านั่งด้วยเดี๋ยว มา เดี๋ยวจะไปนะ เอาแล้วเอาแล้วนะ3 2 1ไป เดี๋ยวดูหมาม้าสิหมาม้าจะมาแล้วหมาม้ามาแล้ว หมาม้ามาแล้ว โอ้
มาอีก
แคนตันเริ่มอยากเล่นอีกรอบหนึ่งน้องริต้าก็เริ่มอยากเล่นเหมือนกันเอาไหมริต้าเอาไหม มา ป้าน้องริต้าไป มาริต้ามาเล่นกับป้า
น้าแหม่มไปเปล่า น้าแหม่มเอาเปล่า ตอนนี้ป๊าป๊ากับน้องริต้าจะลงมาด้วยกันนะคะมาดูนะคะว่าจะเป็นยังไง เลย เย้
ลำดับถัดไปเราก็จะไปเดินเล่นที่ชายหาดกันไปดูกันสิว่า ทะเลแถวนี้เป็นสวยมากแค่ไหน เริ่มก่อนเลยก็ลิต้าใส่รองเท้าพร้อมหม่าม้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วแคนตันก็พร้อม ทางไหน ทางนู้นใช่ไหมไปเราไปเดินทางนู้นกัน
ไปทะเล
ไปไหนกันตัน
ทะเล แล้วก็โรงแรม Spring Field แอสซี
โอเค
Spring Field แอสซี
ไปกันเลยไปกันเลย โหคลื่นแรงมากเลยอะโห
ดูแล้วนะ
ไปได้ไหมเนี่ยน้ำมันขุ่นนะ โอ้ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน แคนตันก็กำลังเดินข้ามไปที่ทะเล แคนตันเคยไปทะเลไม่บ่อยนัก วันนี้เขาได้มาเที่ยวทะเลได้เห็นน้ำคลื่นและหาดทรายเขาดีใจมาก
ดูเขาบอกว่ามีอะไรเขาบอก
เขาบอกว่าอะไรแคนตันลองอ่านดูสิ
แมงกะพรุน
ใช่เจลลี่อะไรเนี่ยฮะ Jellyfish please beware of jellyfish
ถอดรองเท้าหรือมัน
แปลว่าให้ระวังแมงกะพรุน
จะลองแมงกะพรุน
รองเท้าเป็นอะไรลูกไม่ได้เป็นอะไรเลยไปแล้วไปแล้วไปดูชายหาดกัน
ทำอะไรมัน
น้องลิต้าก็เพิ่งมาชายหาด
ทำอะไรมัน
น่ารังเกียจ
เฮ้ยลิต้าเป็นอะไรทำไมเดินเขย่งงั้นกลัวทรายเหรอลูกฮะ ลิต้ากลัวทราย
ต้องซื้อแบบแคนตันดีกว่า
แต่แคนตันไม่กลัวแคนตันพยายามจะถอดรองเท้าเพื่อเดินเท้าเปล่ามาเลยแคนตันเดินเท้าเปล่าก็ได้ มาเลยแต่ระวังอย่าเหยียบหอยนะแถวนี้มันมีเปลือกหอยเต็มไปหมดเลย ไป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 กันเร็ว นี่ดูซิเขาเล่นอะไรกัน จะมีปูอยู่แถวนี้ไหมโอ้เปลือกหอยเต็มเลยอะโอ้ยระวังนะอย่าไปเหยียบเข้านะแคนตันใส่รองเท้าดีกว่าไหม มันมีเปลือกหอยเต็มเลย
คลื่นแรงมากเลยนะ
โหคลื่นแรงมากเลยจะเล่นได้ไหมเนี่ย โอ้โห
หน่อย
ริต้า
เหยียบทะเลครั้งแรก
ริต้าเหยียบทะเลครั้งแรกเลยเหรอเนี่ย ปกติอยู่บนชายฝั่ง แคปตันสงสัยว่ามันเป็นตัวอะไรอยู่แถวนี้ ใช่ไหมตัวอะไรเนี่ยลูกเฮ้ยมันตัวอะไรมันเป็นเปลือกหอย เปลือกหอยทั้งนั้นเลยระวังนะไม่ใส่รองเท้าเดี๋ยวเปลือกหอยจะบาดเท้าเอา
แต่มันไม่บาด
ใช่เวลาเดินก็ต้องระวัง ถ้าบาดเท้านี่ต้องไป ER เลยนะ
นั่นไม่ใส่รองเท้าทิ้งรองเท้าไว้ไหนอะ
แต่แล้วก็ปูเจ๊สวนอยู่ไหนอะ
ฮะปูเสฉวนจะมาตอนเช้าลูกตอนนี้ยังไม่มีหรอก
หาตัวเนี้ย
ไปลองไปดูซิมีปูไหม
ปูเจ๊สวนอยู่ไหนอะ
ไม่มีลูกปูเสฉวนไม่มี
เจ๊สวนหายไปไหนเจ๊สวนอะ
เอาแล้วน้องลิต้าจะเป็นครั้งแรกที่ได้จุ่มตัวในน้ำทะเล ไม่รู้ว่าหม่าม้าจะยอมให้น้องลิต้าโดนน้ำทะเลหรือเปล่า เราติดตามกันดู <laughs> ว้าว น้องลิต้าชอบแน่นอน อยากเห็นสีหน้าเขาแต่ละยิ้มยิ้ม <laughs> น้องลิต้ามีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสดีมากเลยหม่าม้าก็ยิ้ม โอ้โห
ทะเลมาแล้วทะเลมาแล้วทะเลมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้ย ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาแล้วโอ้ย ขึ้นมาโดนขาใช่ไหมชี้ใหญ่เลยชี้ใหญ่เลยขึ้นมาโดนขาโอ้ยโดนขาอีกแล้ว <laughs> เปียกหมดเลย เอารองเท้าเรามาม่ารองเท้ามาม่ารองเท้ามาม่าไปแล้วรองเท้ามาม่าไปแล้ว <laughs> รองเท้ามาม่าไปแล้ว เฮ้ยทำอะไรกันทำอะไร ทำอะไรท่าเดินหมีขอหรือเปล่ามันใช่ท่าเดินหมีขอหรือเปล่า เวลาหมีขอมันเดินไปไหนมันก็มักจะทิ้งรอยเท้าไว้เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตอนนี้ลิต้าเริ่มเล่นน้ำทะเลได้แล้วเริ่มไม่กลัวแล้วไม่ว่าคลื่นจะพัดมาแรงแค่ไหน ลิต้าก็รู้สึกสนุกกับมัน ส่วนแคนใต้ก็เหมือนกันไม่มีความกลัวหลงเหลืออยู่ โอ้แม้ว่าคลื่นจะแรงมากแค่ไหนก็ตาม ในใจของลิต้าก็มีแต่ความสนุกเออเค็มเค็ม
ใจ
<laughs> เค็มเค็ม
ใส่เข้าปาก
อ้าวเอาทรายเข้าปากเหรอ <laughs> ทรายกินไม่ได้ลูกกินไม่ได้แคนใต้ก็กำลังเพลิดเพลินกับการขุดรูปู <laughs> ตอนนี้ก็เช้าแล้วแคนตั้นตื่นนอนมาไป หลังจากตื่นนอนเราก็จะไปเล่น playground กันโอเคไปกันเลย ไปดูว่าแคนตั้นจะจำทางไปได้ไหม
อู้
อู้อะไรนั่นน่ะ
น้ำตก
ใช่น้ำตกโอ้โห น้ำตกสวยจังเลยใช่น้ำพุ
น้ำพุ
อืม ใช่เห็นไหมล่ะเจอแล้วครับเจอทางไปแล้ว Kids Zone นี่ วู้ วู้ วิ่งอย่างเร็วเลย <laughs> แคปตันเลย ดูซิเขาเล่นอะไร เขาเล่นอะไรนั่นไง playground octopus <laughs> ลิต้าล่ะลิต้าล่ะอยากเล่นไหม ไปตามพี่ไปเลยพี่แคนตั้นปีนแล้ว <laughs> ไปลิต้าไปพี่แคนตั้นเล่นปีนขึ้นไปแล้ว
ได้
เร็วลิต้า <laughs> ดูสิ โอ้โหเก่งนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยปีนได้ยังไงอะเฮ้ย เฮ้ยลิต้าเอาด้วยเหรอเราจะปีนด้วยเหรอ
มีที่ มันเป็นรูปเรือป๊าป๊า
ฮะ
เป็นรูปเรือ
เรือเหรอ
ที่หนูอยู่นี่
หนัมันเป็นเรือจริงเหรอเออใช่มันเป็นเรือจริงด้วยที่มันเป็นหัวเรือเนี่ยมีสมออยู่ด้วย โอ้โหแล้วนี่ก็คงจะไปข้างบนเรือ
แล้วก็นี่
แล้วก็
ใช่ไหม
ตรงนี้ก็เป็นใช่โอ้เป็นที่ส่องทางไกล
กลับด้านกลับด้าน
ฮะ
กลับด้าน
กลับด้านเหรอใช่กลับด้านจริงด้วยเอาอีกด้านหนึ่ง เอาไม่ให้ป๊าป๊าขึ้นไป
ป๊าป๊า
โจรสลัดลายนี้จะครอบครองเรือเพียงคนเดียวเฮ้ย แล้วแคปตันจะเดินไปยังไงเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นกระดูก ไดโนเสาร์ โอ้โห เดินไปแล้วเดินไปแล้วไปไปโอ้หมุนเลยหมุนเลยพ่อหนุ่มโจรสลัด โจรสลัดตัวน้อย เดี๋ยวป๊าป๊าจะเป็นกะลาสีเรือให้โอ้โหนี่ไงมีเครื่องคิดคำนวณวันด้วยว่าเราเดินทางมาถึงวันที่เท่าไหร่แล้วไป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 
จะไม่ใช่สไลเดอร์แล้วล่ะ
โอ้โห อันนี้เหมือนจะเป็นทางลงเรือ ทางลงเรือฉุกเฉิน ทางลงเรือฉุกเฉินโอ้ โหลงไวมากเลย และแล้วกะลาสีเรือและ โจรสลัด ก็ขึ้นฝั่ง เราก็มาเล่นนอนอยู่บนชายหาด เฮ้ยนอนอยู่บนชายหาดสบายจังเลย เปที่นี่มันสบายจังเลย โอ้ ส่วนลิต้าก็ นั่งอยู่บนปลาวาฬ เห็นหน้าจ่อยๆอย่างนี้ น่าจะเป็นเพราะว่าเพิ่งตื่น
อยากขี่
ไม่ว่าน้องจะเล่นอะไรอยู่ก็ตามพี่แคนตั้นมักจะมาเล่นด้วยเสมอ ตอนนี้แคนตั้นก็วิ่งเข้าไปใน Kids Club ถอดรองเท้าแล้ว อยากเข้าไปใน Kids Club เต็มที่เลยดูซิว่ามันมีอะไร ไปเข้าไปใน Kids Club กัน โอ้มีบ้านบอลด้วยแคนตั้นเราเข้าไปในบ้านบอลสิ
ยังไม่ได้บอก
อันนี้บ้านเราก็มีเหมือนกันมีแล้วนี่อันนี้ก็มีใช่ไหม
แล้วก็บอกรีโมทอีกอัน
อันนี้ที่บ้านเราก็มี
รีโมทอีกอันอยู่ไหน
อันนี้อย่างนี้บ้านเราก็มีอันนี้ซื้อจากไอเกียจำได้
รีโมท อีกอัน รีโมทอีกอัน
ตอนนี้พี่แคนตั้นก็กำลังจะสนุกสนานอยู่ใน Kids Zone เอ้ามาม่ากับน้องลิต้ามาหลบอยู่มุมนี้นั่นเองโอ้โหเล่นอยู่ในรังนกเหรอ นั่งอยู่ในรังนกเหรอ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ แต่ว่ามันมีอยู่คนหนึ่งที่ว่ารู้สึกว่าจะเล่นใน Kids Club ได้สนุกกว่าแคนตั้น คนนั้นก็คือ น้องริต้าโอ้ น้องริต้าเล่นสนุกมากเลยตั้งแต่เข้ามาเล่นยังไม่หยุดเลยหยิบจับทุกอย่างตลอด จบไปแล้วนะครับสำหรับการ Review โรงแรม Spring Field at Sea ของพี่แคนตั้นและน้องริต้า ถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับ พี่แคนตั้นและน้องริต้ามีผลงานต่างๆมาให้ชมอีกมากมายเลย สวัสดีครับ